AMAZFIT นะครับเปิดตัวสมาร์ทวอทช์ GTR4 และ GTS4 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็ AMAZFIT นะครับก็ได้เปิดตัวสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ทั้ง 2 รุ่นนะครับที่มีความถี่รองรับ GPS ทั้ง 5 ระบบทั่วโลกเลย มาพร้อมฟังก์ชันการติดตามการออกกำลังกายอัตโนมัตินะครับได้มากกว่า 150 โหมดสำหรับ AMAZFIT GTR4 นะครับก็มีขนาดหน้าจอ 1.43 นิ้ว มาแบบ HD AMOLED นะครับที่มีให้เลือกมากกว่า 200 แบบ และสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 14 วัน ส่วน AMAZFIT GTS4 นะครับมาพร้อมหน้าจอขนาด 1.75 นิ้วนะครับ HD AMOLED สามารถปรับแต่งหน้าจอได้มากกว่า 150 แบบ มีน้ำหนักเบาเพียง 27 กรัมนะครับ อันนี้ไม่รวมสายและมีความบางเพียง 9.9 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ 300 มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวนานมากกว่า 1 สัปดาห์นะครับสำหรับราคานะครับรุ่น GTR4 นะครับวางจำหน่ายในราคา 7,190 บาท และตัว GTS4 นะครับวางจำหน่ายในราคา 6,990 บาท